ถูกหมายจับในคดีล้มละลาย เพราะไม่ไปให้การสอบสวนต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ สามารถที่จะแก้ไขหรือขอเพิกถอนหมายจับนั้นได้หรือไม่อย่างไร อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์มากในทางปฏิบัติ ดังนั้นฝนเองก็เมื่อเห็นคำถามก็ได้ไปหารือกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ที่จะมาแบ่งปันทั้งในเรื่องของข้อกฎหมาย แล้วก็แนวทางในการปฏิบัติ ก่อนอื่นเลยก็คือถ้าใครฟังคลิปฝนก็จะทราบนะคะว่าเมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด สิ่งที่ลูกหนี้ต้องต้องเลยนะคะ ต้องทำก็คือ หนึ่ง ต้องไปให้การสอบสวนเกี่ยวกับกิจการและทรัพย์สิน และถ้าเป็นพนักงานแล้วก็ยังประกอบอาชีพมีรายได้อยู่ ก็ต้องขอในเรื่องของเปิดบัญชีธนาคารเพื่อให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์โอนเงินเดือนเนี่ยเข้ามาในบัญชีนี้เรียกว่าค่าเลี้ยงชีพนะคะ และสามก็คือต้องขอในเรื่องของค่าเลี้ยงชีพเพื่อที่จะเป็นรายได้ประจำเดือน แล้วก็สี่ก็คือต้องขอหนังสือเพื่อที่จะนำส่งไปยังหน่วยงานนะคะว่าเฮ้ยหลังจากนี้เงินเดือนเราเนะคุณไม่สามารถที่จะส่งเข้าไปในบัญชีธนาคารตามปกติได้แล้ว แต่คุณต้องส่งเข้าไปยังกรมบังคับคดี ในเรื่องสี่อย่างนี้นะคะ เมื่อถูกพิทักษ์ทรัพย์ไม่ต้องตกใจค่ะ บัญชีถูกอายัดโดยไม่ทราบสาเหตุไม่ต้องตกใจค่ะ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นเพราะถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด ดังนั้นเมื่อรู้แล้วสิ่งที่ควรทำก็คือแก้ไขค่ะ ประสานหาข้อมูลให้เร็วที่สุดว่าเราถูกพิทักษ์ทรัพย์ในคดีหมายเลขแดงที่เท่าไหร่ ข้อมูลนี้ไปหาได้ที่ศาลล้มละลายกลาง เมื่อทราบหมายเลขคดีแดงแล้ว ติดต่อไปยังกรมบังคับคดีเพื่อที่จะประสานให้ทราบว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เจ้าของสำนวนของเราท่านชื่อว่าอะไร เมื่อทราบข้อมูลแล้วก็ให้ไปดำเนินการให้การสอบสวน ขอเปิดบัญชีธนาคาร ขอกำหนดค่าเลี้ยงชีพ แล้วก็ขอหนังสืออายัดไปยังบริษัทนะคะ เพื่อที่จะนำส่งเข้ากรมบังคับคดี ทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยสามารถทำได้เพียงแค่ครึ่งวัน แต่คุณก็ต้องนัดหมายกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เจ้าของสำนวน พร้อมทั้งนำเอกสารหลักฐานไปให้ครบนะคะ เพื่อที่จะไปดำเนินการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย ต่อมามาถึงคำถามว่า ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้หรือรู้แต่แต่มันมีบางช่วงอ่ะคนเราที่มีความรู้สึกว่าขอโทษนะคะ ช่างแม่งมัน มันไม่รู้จะยังไงแล้วทุกอย่างปล่อยไปเลยพอปล่อยแล้วเนี่ยในคดีล้มละลายมันไม่เหมือนกับคดีแพ่ง คดีแพ่งก็คือถ้าปล่อยก็ศาลมีคำพิพากษาเจ้าหนี้เขาก็สามารถที่จะตามมายึดอายัดทรัพย์สินได้ แต่ในคดีล้มละลายเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเราปล่อยทางศาลท่านก็มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด และกระบวนการก็ผ่านไปจนมีคำพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลาย แต่มันก็มีหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้คือต้องไปให้การสอบสวนเกี่ยวกับกิจการและทรัพย์สิน ถ้าเราไม่ไปให้การสอบสวนสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ หนึ่ง จะถูกหมายจับเพื่อที่จะจับตัวไม่ให้การสอบสวน และสองก็คือจะถูกหยุดนับระยะเวลาในการปลดจากการเป็นบุคคลล้มละลายจาก สาม ปีจะขยับเป็น ห้า ปี ดังนั้นถ้าสมมุติว่าไม่ว่าจะด้วยว่าไม่รู้หรือว่าตามปล่อยเลยตามเลยไปเนี่ยแล้วต่อมาเนี่ยอ่ะมารู้ตัวอีกทีก็คืออยากกลับมาแก้ไขสถานการณ์ ที่จะขอให้เพิกถอนหมายจับ อยากที่จะให้ขอเพิกถอนระยะเวลาในการหยุดนับระยะในการเวลาปลดล้มละลายเนี่ยสามารถทำได้ไหมคำตอบคือทำได้ วิธีการก็คือขอให้ท่านเมื่อท่านทราบแล้วเนี่ยประสานไปยังเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เพื่อที่จะขอให้การสอบสวน แล้วก็เมื่อให้การสอบสวนเสร็จแล้วเนี่ยก็หารือกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ซึ่งโดยปกติก็คือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะทำไปพร้อมกันก็คือ ขอต่อศาลเพื่อที่จะยกเลิกในเรื่องของการหยุดนับระยะเวลา พร้อมกับยกเลิกหมายจับ ซึ่งในเรื่องของการขอทั้งสองเนี่ยจะต้องทำการไต่สวนที่ศาล ดังนั้นเมื่อไปให้การสอบสวนแล้วสิ่งที่ท่านต้องเฝ้าระวังเพื่อที่จะให้การที่ท่านไปให้การสอบสวนเพื่อประสงค์ที่จะ ยกเลิกหมายจับแล้วก็ ยกเลิกคำสั่งหยุดนับเวลาเนี่ยสามารถที่จะเป็นไปตามความต้องการท่านก็ต้องติดตามสอบถามนะคะว่าเมื่อจะมีกำหนดนัดไต่สวนเมื่อไหร่เพราะถ้าท่านไม่ไปไต่สวนแม้ว่าไปให้การที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์แล้วนะคะแต่ถ้าไม่ไปให้การไต่สวนเนี่ยในเรื่องของหมายจับแล้วก็ในเรื่องของระยะเวลาในการ ที่จะถูกหยุดนับเวลาเนี่ยก็ยังคงที่จะมีผลต่อไป ดังนั้นนอกจากให้การสอบสวนแล้วก็ต้องไปไต่สวนเปิดเผยที่ศาลนะคะซึ่งการไต่สวนเปิดเผยนั้นนะสามารถจะไต่สวนเปิดเผยได้ที่ศาลล้มละลายกลางก็ได้ หรือที่ศาลที่จังหวัดที่ท่านสะดวกที่ท่านอยู่อาศัยอยู่ก็สามารถที่ไปไต่สวนได้นะคะขอให้ท่านแจ้งเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ให้ทราบในวันให้การสอบสวนว่าถ้ามีคดีเกี่ยวกับท่านท่านสะดวกที่จะให้ดำเนินการไต่สวนที่ศาลไหนนะคะ เอาละกรณีแรกจบไปแล้วนะคะก็คือแก้ไขด้วยการไปพบเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เพื่อที่จะให้การแล้วต่อมาในกรณีที่สองถ้าปล่อยยาวเลยล่ะก็คือไม่สนใจ แล้วผลของหมายจับเนี่ยมันจะไปสิ้นสุดที่ไหนซึ่งฝนเคยแจ้งให้ทราบแล้วนะคะว่าถ้าปล่อยยาวไปเนี่ยนอกจากถูกหมายจับแล้วเนี่ยก็จะต้องถูกหยุดนับเวลาพอหยุดนับเวลาแล้วท้ายที่สุดระยะเวลาในการปลดล้มละลายเนี่ยก็จะขยับจากสามปีไปห้าปีดังนั้นเมื่อครบระยะเวลาห้าปีเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะดำเนินการในเรื่องหนึ่งก็คือทำหนังสือเพื่อที่จะขอปลดล้มละลายและสองก็คือทำหนังสือที่จะยกเลิกหมายจับเช่นกันค่ะอีกครั้งในคลิปนี้ถ้าปรากฏว่าหลังจากถูกพิทักษ์ทรัพย์แล้วเนี่ยถ้าถูกหมายจับในคดีล้มละลายหรือว่าถูกหยุดนับระยะเวลาในคดีล้มละลายวิธีการแก้ไขสองอย่างค่ะอันดับแรกก็คือ เข้าไปพบเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เพื่อที่จะดำเนินการให้การสอบสวนแล้วก็ขอให้ทางเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์มีคำสั่งขอให้ยกเลิก เรื่องของหมายจับแล้วก็ยกเลิกคำสั่งที่หยุดนับระยะเวลาเพื่อให้เสนอให้ศาลล้มละลายกลางพิจารณามีคำสั่งแล้วก็ต้องไต่สวนกับกรณีที่สองก็คือ ปล่อยไป ตามระยะเวลาเมื่อครบห้าปีจะได้ผลในเรื่องของการปลดจากการเป็นบุคคลล้มละลายรวมถึงขอเพิกถอนหมายจับที่มีอยู่ด้วย ถ้าในกรณีที่เราบางครั้งเราอาจจะไม่ได้รับหมายก็อาจจะเป็นไปได้นะคะเพราะว่าหมายเนี่ยจะส่งไปยังที่อยู่เราตามทะเบียนบ้านแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บัญชีของคุณถูกอายัดพร้อมๆกันหลายๆบัญชีเนี่ยขอให้สันนิษฐานไว้เลยว่าเป็นประเด็นในเรื่องของคดีล้มละลายดังนั้นเมื่อทราบแล้วเนี่ยก็ขอให้ท่านเนี่ยดำเนินการติดต่อไปยังศาลล้มละลายกลางทำข้อเท็จจริงให้ยุติว่าเฮ้ยถูกพิทักษ์ทรัพย์จริงหรือไม่เพราะถ้าถูกพิทักษ์ทรัพย์จริงแล้วท่านไม่ทราบเนี่ยก็สามารถแก้ไขได้หลายวิธีด้วยกันเช่นขอพิจารณาคดีใหม่ หรือว่าไปให้การสอบสวนแล้วก็ขอประนอมหนี้ก่อนล้มละลาย ซึ่งวิธีใดที่เหมาะสมกับท่านที่สุดนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปศึกษาในรายละเอียดแล้วก็ข้อจำกัดแล้วก็จำนวนเจ้าหนี้นะคะ ซึ่งในเรื่องของการประนอมหนี้ในคดีล้มละลายหรือการขอพิจารณาคดีใหม่ในคดีล้มละลายเนี่ยฝนเองก็เคยทำคลิปไว้แล้วถ้าสนใจก็ไปย้อนดูนะคะแต่ห้ามถามว่า อี พี ที่เท่าไหร่นะคะเพราะฝนเองก็ทำไปเรื่อยๆดังนั้นสามารถที่จะไปเลือกใน playlist ของความรู้ทางด้านกฎหมายกับการเงินนะคะก็จะเป็นถึงในเรื่องของคดีโดยเฉพาะในคดีล้มละลายเนี่ยจะเยอะมาก ยังไงถ้าอยากต้องการจะพูดคุยปรึกษากับฝนก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้นะคะที่ คิว อาร์ Code หน้าปกคลิปการพูดคุยกับฝนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเกิดขึ้นจะมีค่าใช้จ่ายก็ต่อเมื่อมีการตกลงว่าจ้างกัน หลายท่านก็ถามว่าเอ้ยฝนเป็นใครรับงานประเภทไหนยังไงบ้างฝนก็เป็นทนายความนี่แหละค่ะแล้วก็โดยส่วนใหญ่ก็จะรับงานในเรื่องของคดีแพ่งแล้วก็คดีล้มละลายแต่ถ้างานไหนที่ฝนไม่ถนัดอันนี้พูดคุยกันได้แต่ฝนก็จะ อาจจะให้คำปรึกษาเบื้องต้นได้เพราะถ้างานใดที่ฝนไม่มีความถนัดฝนเองก็ไม่ค่อยอยากที่จะรับทำนะคะเพราะว่ามันไม่คุ้มกับความรู้สึกที่ต้องแบกรับแล้วก็ผลที่เกิดขึ้นเพราะคนที่จะได้รับผลกระทบมันจริงๆอ่ะก็คือทางทางตัวท่านเองดังนั้นฝนคิดว่าในแต่ละเรื่องในแต่ละปัญหาเนี่ยก็ควรที่จะปรึกษากับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องนั้นโดยเฉพาะน่าจะเป็นประโยชน์กว่าแต่ถ้าเป็นในเรื่องของล้มละลายหรือว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเจรจาหนี้พวกนี้มาหลายสิบปีแล้วก็ทำมีเคสปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง ก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาทั้งเบื้องต้นและก็ในเชิงลึกได้ค่ะ ยังไงก็เหมือนเดิมนะคะการแบ่งปันที่ดีที่สุดสำหรับฝนก็คือการแบ่งปันความรู้เพื่อท่านจะได้นำความรู้นี้ไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับข้อจำกัดและก็ทางเลือกที่ท่านมีเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมค่ะสวัสดีค่ะ